อันนี้ เราจะมาป่าช้านะคะ ตอนนี้เราเข้าเขตป่าช้าแล้วค่ะ ป่าช้าในประเทศฟินแลนด์หน้าหนาว เราจะมาจุดเทียนให้ ตากับยายของสามี ป่าช้าที่นี่มันก็ไม่น่ากลัวเหมือนน่ากลัวหรอกนะ ไม่รู้ในความรู้สึกเราเฉยๆนะ เราไม่ได้กลัว แต่คนอื่นเขาอาจจะกลัว นี่มันก็จะมีป้ายชื่อแบบเนี้ย เดี๋ยวสมัยที่เรามาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆนะ เราเวลาหน้าร้อนเนี่ยเราก็มาทำงานที่เนี่ยป่าช้าเนี่ย ปลูกดอกไม้กวาดใบไม้ แล้วก็ตัดหญ้า รดน้ำ ต้นไม้ดอกไม้ เราก็เลยเราไม่กลัว เราเฉยๆ เออ อ้าว ถึงแล้ว อันนี้หิมะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ้าวให้สามี ไอ้สามีเป็นคนจุด Sinä laittaa koska minä on kamera video. จึนจึน วันนี้อากาศหนาวติดลบ หิมะก็ขาวโพลนแบบที่เห็น เดี๋ยว ดูเทียนสิ ซื้อเทียนมา นี่ เอา ผัวจะเอากี่อัน แกะไม่ออก มือก็ เอาแกะ ก็ เราก็มาจุดให้ ตากับยายเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่า ความเชื่อของเราเนาะว่าเผื่อเขาจะหนาวเนาะ จุดเทียนให้เขาสว่างหน่อย ป่าช้าที่นี่ก็ค่อนข้างจะสะอาด ถ้าหน้าร้อนเราก็จะเอาดอกไม้มา วางให้ แต่อันนี้มันหน้าหนาวก็เลย ไม่ได้เอาดอกไม้มาปลูกให้ อันนี้ เอามานี่ เดี๋ยวเอาไปทิ้ง อันนี้มันเป็นไฟแบตเป็นถ่าน ถ่านหมดแล้วมั้ง มันไม่ตั้ง เดี๋ยวเทียนก็จะหยดโดนมือฉันเนี่ย จุดเทียนให้แล้วก็ตากับยายงวดนี้ก็ขอให้ถูกหวยด้วยนะ แต่หวยก็ไม่ได้ซื้อว่ะ อีนี่ก็จนมันจะดับแล้วเอาอันนู้นมาสิสูบบุหรี่อยู่นั่นแหละ เอาอีกอันนึง มันก็ทิ้งไปเนาะ เอา แล้วไฟแช็กไปไหนล่ะ จะต้องทำให้หงุดหงิดตลอด เวลาฉันทำจุดคนเดียวนะ ไม่เคยมีปัญหาทีเดียวติด เอาเศษขยะใส่นี่ เราจะได้เอาไปทิ้งทีเดียว ให้มันลบปูเซ ปิด เพื่อนบ้าน คนอื่นเขาก็มาจุดให้ญาติๆเขาเหมือนกันนะ จุดแล้วตากับยายจะได้ไม่หนาว เรามาบ่อยมากเลย เขาก็คิดถึงตากับยายที่บ้านเราเหมือนกัน ตากับยายเราก็ตายไปแล้ว เขาก็คิดถึง เอ้ย